จงทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน ในขณะที่ท่านยังมีโอกาส
พระพรจากไม้กางเขน นั่นเป็นดังเช่นพลัง ตามฝันของท่านโปรดม ผ่านคืนวันผ่านปี วันนี้ให้เราชื่นชม สุขสมเพราะพระเมตตา
ภคินีเลโอนิลลา สมคิด ศิลาโคตร ครบรอบ เจ็ดสิบ ปี แห่งการปฏิญาณตนเป็นนักบวช ท่านเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เป็นสัตบุรุษ วัดอัครเทวดามีคาแอล บ้านซ่งแย้ จังหวัดยโสธร บิดาชื่อนายพั่ว ศิลาโคตร มารดาชื่อนางเพ็ง ศิลาโคตร เป็นบุตรลำดับที่ห้า ในบรรดาพี่น้องทั้งหมดห้าคน กระแสเรียก เข้าสมัครภาพ หนึ่ง พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เข้านวกภาพ หนึ่ง พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ปฏิญาณครั้งแรก สิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ปฏิญาณตลอดชีวิต เจ็ด ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ยี่สิบห้า ปีแห่งการปฏิญาณตน สอง เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ห้าสิบ ปีแห่งการปฏิญาณตน ยี่สิบ เมษายน คริสตศักราช สองพันสี่ หกสิบ ปีแห่งการปฏิญาณตน ยี่สิบเก้า มีนาคม คริสตศักราช สองพันสิบสี่ เจ็ดสิบ ปีแห่งการปฏิญาณตน หก เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบัน พักอยู่ที่บ้านยายมารีอุปถัมภ์ จังหวัดอุบลราชธานี สนับสนุนงานแพร่ธรรม คณะภคินีรักกางเขนแห่งอุบลราชธานี มีความยินดีขอเรียนเชิญท่าน ร่วมโมทนาคุณพระเจ้าในพิธีบูชาขอบพระคุณ โอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปี หกสิบ ปี ห้าสิบ ปี และ ยี่สิบห้า ปี แห่งการปฏิญาณตนเป็นนักบวช โดยพระสังฆราชสเตเฟนบุญเลิศพรหมเสนา เป็นประธานในพิธี ในวันเสาร์ที่ หก เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ณ อาสนวิหารแม่พระนิรมน อุบลราชธานี